อันเสรตสีประการได้แก่อริยสัจคือความเป็นจริงอันเปรฐสี่ประการได้แก่ทุกข์คือความไม่สบายกายไม่สบายใจควรกำหนดรู้สมุท,ทยัยคือความอยากอันเป็นเหตุของทุกข์ควรละนินโรธคือความดับทุกข์ควรทำให้แจ้ง และมักคือข้อปฏิบัติให้ถึงความลับทุกควรทำให้เกิดขึ้นขันห้าได้แก่รูปคือร่างกายเวทนาคือความรู้สึกสุขความทุกข์สัญญาคือความจำมั่นหมายสังขารคือความคิดปรุงแต่งวิญญาณคือความรู้อารมณ์ต่าง